ช่องทุกท่านน้ำนะคะ มื้อนี้นะคะ พาท่านผู้ชมมาหาแม่ดอนอยู่บ้านนาจาน
จ้ะ
ตำบลนาจานอำเภอเมืองจังหวัด
เมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์นะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเนาะแม่เนาะ เลขเข้านั่นถามว่าเขาบ่
เข้า
เขาเนาะแม่เนาะ
เข้า
ตัวเลขแนวทางนะคะท่านผู้ชม
คุณแม่ให้จักชุดครับงวดที่แล้วนะ
แม่
สุดเดียว
ให้ชุดเดียว
สุดเดียวนี่
ขอเบิ่งงวดที่ผ่านมาให้แฟนคลับเบิ่งก่อนนะคะเดี๋ยวนะ ใช่ล่ะ
วันหยังก็วันศุกร์
วันศุกร์
เปิดไปมา
นี่พี่น้องนี่เลขงวดที่ผ่านมาแอดกระทายให้เบิ่งอันนี้เนาะค่ะแม่เนาะ นี่ เดี๋ยวทายให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะคะ เพราะว่าพี่น้องอาจจะบางคนก็อาจจะบ่ได้เบิ่งให้เบิ่งย้อนหลังก่อนนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวให้ดูย้อนหลังก่อน ให้พี่น้องเบิ่งย้อนหลังก่อนนะคะ
อ๋อวันศุกร์เพิ่นให้หลายชุดอยู่เนาะครับเนาะ
นี่ สุดเดียวนี่
ถ้าเฮา
ครับ
อันนี้เลขล่างอันนี้เลขบนค่อยให้เพิ่น 40
อ๋อ บนเป็นบนล่างเป็นล่างไปครับ
จ้ะ
มันแยกให้เนาะครับเนาะ
จ้ะ นี่อันบนนี่ล่าง
ค่ะ อันนี้ เลขมันมีหลายตัวก็จริงอยู่แต่ว่า
มันเข้า
เลขมันเข้าแต่ว่าคันไผดวงดีก็คือ ให้เบิ่งเป็นแนวทางซะก่อน เนาะแม่เนาะเบิ่งเป็นแนวทางเธอมักตัวใดเฮากะ
จ้ะ
ยกเอาก็ได้นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะคุณแม่บอกในงวดวันที่1ตุลา2565เลขมันเข้าตัวนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ96
แม่นนี่แม่
96จ้ะ
9669นะคะท่านผู้ชม
ยายซื้อเบิดเงิน260ยายได้5 บาท
แม่ได้ป่ะนี่ โอ้คันซื้อครบหมดแม่ได้5 บาทนะคะท่านผู้ชม
จ้า กลับไปกลับมา
กลับไปกลับมาค่ะพี่น้องค่ะป้า
ว่ามันเข้านั่นล่ะเลยซื้อ
นี่แม่ว่าเขาอีหลีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แม่พี่น้องค่ะสุดยอดเลยนะคะตัวเลขแนวทางของแม่ดอน นึกว่าสิบ่เขาอันนี้เป็นงวดแรกได้ที่แอดเจตังให้เบิ่งเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
วันนี้สิเป็นงวดที่2มือนี่นั่นงวดแรกนะออกไปแล้ว
จ้ะ
นะคะ วันนี้ก็ <laughs> หาคูณหา
แม่ได้ตำรามาดนบ่ครับตำราเนี่ย
หลุนแมวซื้อมาหลุนเอาจ้ะ
บ่ครับโอ้แสดงว่าได้มาแต่ดนเนาะครับเนาะ
จ้ะก็เบิ่งอยู่ศาสตร์
ครับ เข้าประจำอยู่เนาะครับเนาะ
ประจำอยู่
ครับ
คันเข้ามา4 งวด5 งวดมันก็สิออกไปงวดหนึ่งจังบาดรุ่นมันก็เข้ามาคือเก่า
ครับ อืม
ก็ซื้อก็ยังว่าต้นละ5 บาท
ครับ
ได้ซ้ำได้ก็เอาว่าซั่น
บ่ต้องซื้อหลาย
จ้ะ
แม่นผิดกับผิดแค่งวดเดียวก็กลับมาอีกมาเข้าอีกนี่บ่ครับอืม
จ้ะ จ้ะ มันก็อยากเด่นเนาะ
ครับ
คันเด่นไปหม่องอื่นเขาเจ้าฝันไปตามภาษาก็บ่ไกลก็มี
ครับ
ค่ะ
คันซื้อต้นนี้ถูกโลด
แต่ว่าอันนี้มันเป็นแนวทางมาให้
ครับ
จ้ะ
อยู่แล้วแต่ละงวดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ แต่ละงวด
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
มันเป็นเลขประจำวันบ่ครับเนี่ย
นะคะ
ประจำวัน
อ๋อครับ มันเป็นตำราประจำวันแต่เพิ่นก็แยกให้บนล่างเนาะครับเนาะ
จ้ามีบนมีล่าง
อืม
ค่ะพี่น้อง
เบิด260
ครับ ก็โชคดี5 บาท
ตัวละ5 บาทก็โชคดีมันก็ใครก็ว่า
<laughs>
<laughs> ครับแม่นอยู่ครับ
ถือเนาะ
ได้ทุนบ่ล่ะแม่
ได้
ได้กำไรจักบาท
260ก็ได้100 200นี่ก็เอา
โอ้ได้ค่ากับข้าวเนาะค่ะเนาะ
จ้า
เล่นม่วนซื่อๆ
เล่นม่วนซื่อๆ
เสี่ยงโชคม่วนซื่อๆนะคะพอได้ฟังนำเขาเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า คันไปซื้อข้าวเจ้าฝันตัวนั้นตัวนี้มาแห้งหลายโตกว่านี้ได้ซื้อนี่ก็บ่ถือ
อัน แม่น แม่น หางวาว
จ้า
หนูคือกันหนูก็ซื้อเป็นหางวาวฮอดบ่ถึงซ้ำ
คันฝันเห็นช้างก็มาเปิดขึ้นมันก็มีเลข77โลดมันเป็นคู่อยู่หั่น
เป็นหยังสร้างคือเป็นเจ็ดเขาเจ้าบางคนว่าเป็นเก้าเด้
จักแล้วนี่ นั่นล่ะมันมีอยู่ในห้องสร้างหั่นมีสองคู่เท่านั้นก็ซื้อสองคู่ก็ถือโลด
บ่ แม่นบ่แม่
จ้ะ
ค่ะ
จนว่าขาดพุ่นแล้วแมวมันซื้อมา
ครับ
มันก็เล่นเลขเก่งเด้
นะคะ
ครับ
ลูกสาวก็มักเลขเนาะ
มาก
อัน
มื้อวานนี่มันก็ถือ
เมื่อวานเพิ่นถือฮานอยพร้อมเด้เพิ่นบอกว่า อันผู้ใดบุลูกค้าเพิ่นมาบอกเลข19ส่วนมาก
เล็กน้อย
เด็กน้อยมีเส้นกับเพิ่นดีๆเด้
แม่น
มาเฮ็ดผมมากับพ่อแม่
อยู่คุ้มป้าป่าพุ่นล่ะมากับพ่อกับแม่
เพิ่นมักถามเลขเขาเจ้าเนาะ
ถามเลข นางเลขสิออกตัวใด19เพิ่นว่ามันก็เลยซื้อก็ออก19บ่ได้
มันอ อกฮานอยตัวเมื่อ
อืม
จ้ะ
วาน
มีโชค
มีโชคแมวมันมีโชค
ครับ
ฮานอยปกติมันออก 19
มันไหวแม่ยิ่งเฮาทำบุญสะพัดอ้ายบวชนี่ถูกซุมื้อมันว่ายิ่งทำบุญยิ่งได้เงินเพิ่นว่า
ครับ
น้องแมวว่า
มันให้ แม่นั่นมื้อละ100 กับข้าวนั่น4เป็นโตแม่นบ่
อ๋อ ค่ะแม่
เป็นโตละ20บาท80บาทมื้อหนึ่งก็เหลือ20
ค่ะแม่
ครับ
บาท
อืม
ทำบุญคู่มื้อ
ทำซุมื้อ ได้3เดือนนี่แล้วนี่ เบิดอันเพิ่นสิเบิดงวดสิมานี่นี่ผ้าขาวมื้ออื่นเนาะผ้า
ครับ
ค่ะแม่
ขาวบาทรุ่นก็ออกพรรษา
ครับ
นี่ล่ะก็สิเต็ม3เดือนนี่แต่พัด
โอ้เพิ่นจำศีลอยู่ช่วงนี้
ตาอึดจ้า
ครับ
เพิ่นบ่สึกเด้เนาะ
เพิ่นบ่สิ
คือดีแท้แม่
โอ้ยก็ดีคือเจ้าเห็นนั่นล่ะ
เป็นจังบุญเนาะ
เป็นจังบุญแม่นั่น
น้องก็เฮ็ดบุญว่าซั่น
เฮ็ดบุญว่าซั่นเนาะ บัดทีนี่อัน เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่สิกเอาแต่ไผสิสิกบ่สิกบ่สิกเขาเจ้าก็ปลุกกุดให้
เพิ่นว่า บ่
ครับ
จ้า ปลุกกุดให้เพิ่นเลย
โอ้เพิ่นเข้าในศีลในธรรมแล้วเนาะครับเนาะ
เข้าไปแล้ว
ค่ะ โอ้ยสาธุนำเด้อนะคะ
สาธุ ก็จังว่ากันซื้อเลขนี่บ่ได้หลายก็สร้างเบิด160ก็เสีย200ก็เอา
ครับ
มันได้5 บาทเนาะ
ครับ
ค่ะแม่
ถ้าบ่เฮ็ดจังซั่นเฮาบ่ถือกลับไปกลับมาเนาะคูณบนล่างจังซี่
ครับโอ้รอบคอบอยู่เนาะครับเนาะ
บางเทื่อซื้อหลายก็บ่ถูก
เบิด
บางเทื่อซื้อหลายบ่ถูกซ้ำก็มีเนาะ
เคยเห็นแล้ว ซื้อตะกี้ซื้อเบิดบ่บนบ่คูณบ่ล่างมันบ่ถือมันจะไปออกตัวเฮาบ่คูณ
ครับ ครับ
นั่นล่ะ
เพราะฉะนั้นคือเก็บเบิด
เจ็บเบิดเจ็บให้เบิดเบิดสุดอก
เก็บเห็ดเก็บเบิดทุกดอก เก็บเห็ดเก็บเบิดทุกดอกคือแม่ว่านะคะท่านผู้ชม
เจ็บเบิดสุดอก แต่ว่าคันมันเข้านี่มันก็ออกแค่งวด มือรุ่นมามันก็มาออกงวดใหม่มันก็มาออกอยู่ในนี่อยู่
มันติดต่อกันจากงวดแม่คันมันเข้านี่
จังซั่น หางวดหกงวดพุ่นเด้นาง
โอ้เขาเป็นหางวดหมด
เข้าเป็นปานพุ่นเด้
แต่ว่าเลขเฮามีแต่สองตัวเนาะ
จ้า
แม่นบ่
มีเด้สามตัวก็มีตะข้าวตะกี้นี่
เอาสามตัวก็มี เปิดเปิดเปิดมื้อนี้เอางวดวันที่16ตุลาคมนะ
อยู่เสียแล้วเลขสามตัวมัน เลขสามตัวมันก็เคยออกเลย
ค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวรอรุ้นเลข 3
นี่เสีย นี่เด้ลูกเลขสามตัวถ้ามันออกบาดไอ้เขาเจ้าก็วงไปนี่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 
ครับ
เลขสามตัวนี่ก็แม่นเด้นี่ถ่ายไปไว้ถ้าเบิ่งนี่นี่
ค่ะ
นี่ละออกอยู่ในนี่ก็ออกไปตรงๆไปเลย
เลขสามตัวบ่แม่
จ้านี่
เดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ่งเลขสามตัวนะคะท่านผู้ชม
พระเจ้าถือคักหลายพระเจ้าก็วงไว้
อ๋อ
นี่เลข
หมู่กันกับเบิ่งน้ำกันแม่นบ่
จ้าถ้ามากหลักไหลเฮาก็เบิ่งเฮามากหลักหกเฮาก็เบิ่งเฮาก็ซื้อไป
ค่ะ เอาพี่น้อง
โอ้เล็กน้อย
เสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องวันอาทิตย์พี่น้องพระยาเข้าเจ้าดอกแม่ เข้าเจ้าก็มีความสุขเฮาก็สุขไผสุขมันเฮ็ดจั่งใดล่ะ
<laughs>
ไปเว้าให้เขาก็บ่ได้เนาะเขากำลังม่วนอยู่ สิไปขัดจังหวะเด็กน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
แมวอยู่ในเฮือนบ่
แม่นค่ะ เพิ่นกำลัง
เนี่ย
กลับอยู่เด้คูณบนล่างพุ่นเด้
อ๋อครับ ครับ
กลับไปกลับมาคูณบนคูณล่าง มักว่าซื้อแม่นบ่นี่วันอาทิตย์นี่มันสิมี06 กูเด้นี่นี่มีเท่านี้
ครับ ครับ
ทางเทื่อมันก็ออกไปเลย
โอ้มันก็ตรงกันอยู่แม่มันตรงอยู่ครับนะ
ตรงอยู่ นี่
ใส่ แม่นบ่แม่
0614มีเบิดครับนะ
โอ้ให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องค่ะ
นี่
โอ
วันไหนสิ้อันมันเฮาบ่อยากซื้อหลายน่ะแม่เฮา
พี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ก็มาซื้อตัวนี้บาทที่นี่ล่างเด้บาทที่นี่มีพร้อมเด้นี่ล่างก็ดีนี่นี่ล่าง
อ๋อ ครับ ล่างก็จะมี12 33 38
6 6
66 77
8 9
89บ่ครับเนี่ย
อ๋อเลข
8 9
อ๋อ
ล็อก
นี่ล่ะคือกันมันก็มีเลขบนเลขล่างคือกันแต่ว่าหน่อยก็ซุ่มนั่น
ที่ล็อกไว้
เบิ่งวันอาทิตย์เด้อครับเด้อเพราะว่ามันจะเป็นวันอาทิตย์เนาะครับเนาะ
นี่วันอาทิตย์อยู่ทั้งเทิง
ที่เพิ่นล็อกไว้เนาะ
จ้ะ
มันมีคือกันบ่นั่นมันมีคือกันอยู่บ่หั่นคือกันหมดเลย
งวดหน้าจะเป็นวันอาทิตย์ มี
มี
บ่
1406
ก็มีอยู่ก็
โอ้ เจ
ครับ
ใกล้เคียง
้าเขียนคัดออกมาเลยบ่
นี่คัดเอาแม่นี่นี่วันอาทิตย์นี่
คือบ่คัดนี่คัดที่เขาเขียนมา2 4มันมี 6 บน6
นี่ ถือคักหลายนี่เขาเจ้าก็วงไว้มาถือตัวนี้เขาเจ้าก็วงไว้อยู่จังซั่น
ครับ อ๋อ
6คู่แหม
ครับ
เขียนไว้ต่างหาก
หนึ่งหันก็ไปเด้อแมวอย่ามาหัวลอย
เขียนหน้านี่
ไปเด้อหนึ่งหัน
เลขเขาเนาะแม่เนาะ
เข้า
แม่น อ่ะให้เขียนไว้แน่ตัวนี้เอา
เขียนไว้แล้ว
เขียนเลขประจำ
เน้นให้แน่
นี่นี่
วันบ่ครับ
แม่นอันนี้เป็นเลขนี่เขาเรียกว่าล็อกไว้แล้วนี่ชุดนี้นี่
นี่ นี่เขาล็อก
อ๋อ
อันนี้มันชุดเต็มแต่
ไว้
อ๋อชุดเต็ม
อันนี้จะเป็นชุดล็อกด้วยนี่
นี่เทิงบนเทิงล่าง
อันนี้แมนเขียนหน้าไม่ก็ได้คือสิเขียนเส้นนี้ก็ได้
คันเป็นวันอันคันเป็นวันต่อไปก็มีบนมีล่างคือกันแน่นางเดี๋ยววันต่อ
เขียนนี่นะ ครับ
ชุดล็อก
ไปนี่
ชุดล็อกอันนี้มันชุดเต็ม
อันนั้นเต็ม
อันนี้ชุดล็อก
ชุดล็อกเนาะครับเนาะ
แมนเลขล็อกเพิ่น เอิ้นว่าเลขล็อกนี่เห็นบ่นี่ ชุดเลขล็อกนี่
ชุดล็อกนะครับเลขประจำวันวันอาทิตย์นะครับเดินจะมีบนจะให้06
พี่น้อง
06 14 16 14 16 36 59และ80 80นะครับเด้อ
ยับเข้าไปพุ่นเนี่ยมันสิ
แล้วที่เด็กล่างได้บาดเขียนล่าง
ครับ เลขล่างนะครับเนาะ อันนี้เป็นชุดล็อกนะครับ
หน่อยคู่
12ครับ
มันออกเรา
ครับ
พี่น้อง
ก็หาเบิ่ง คันมันมีมันออกเขาเจ้าก็วงไว้โลด
ครับ
มันออกอยู่ในสูตรสามตัวจังซี่เขาเจ้าก็วง
พี่น้องคะให้พิจารณาเอาเด้อค่ะสำหรับตัวเลขอันนี้คือเป็น อันนี้จะเป็นชุดเต็มพี่น้องจะมีเนี่ย05 06 14 24 25 34 44 46 47 55 57 58 64 65 68 85 91 94 95และ98อันนี้เลขบนนะคะเลขล่าง08 18 19 48 51 54 59 75แล้วก็86 89อันนี้คือจะเป็นชุดเต็มทั้งบนและล่างนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ
แต่ว่าคุณแม่ก็ถามว่าคุณแม่ชอบตัวใดเพิ่นชุดที่คุณแม่ชอบนะคะอยู่ในวงสีแดงนะคะเลขล่างจะเป็น08ถ้าเป็นเลขบนนี่แม่ว่า05 06 24 47และ85นะคะพี่น้องถ้าถามว่าเลขหลายบอกก็หลายแน่นอนค่ะ
หลาย
แต่ว่ามันเป็นเลขตำราเห็นว่าเลขเขาแอดก็เลยอยากเอามาถ่ายให้เบิ่งมาแชร์ให้เบิ่ง
จ้ะ
เลขมันหลายก็จริงแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับโชคกับดวงของแต่ละคนได้บัดนี้ให้พี่น้องวิเคราะห์เอานะคะวิเคราะห์เอาเองนะคะว่า
จ้ะ
ตัวใดที่พี่น้องมักพี่น้องฝันมันตรงกันบ่อีหยังประมาณนี้นะคะบัดนี้สิเป็นชุดล็อกค่ะพี่น้องชุดล็อกที่เพิ่นคัดออกมาแล้วได้บัดนี้ หลายๆอันนี้แม่พี่น้องหลายๆตัวนี่บัดนี้เพิ่นคัดออกมาแล้วเพิ่นได้6แค่6ตัวเท่านั้นนะคะก็จะเหลือ06 14 16 36 59และ80นะคะ ส่วนเลขบนเด้นี่พี่น้องมี6คู่บัดนี้เลขล่างก็มี6คู่คือกัน1 2 3 3 3 8 6 6 7 7แล้วก็89ค่ะพี่น้องนะคะอันนี้ก็จะเป็น
นั่นแหละ สุดหน่อยสุดหน่อย
ชุดล่างค่ะ เลขบนแล้วก็เลขล่างเนาะพี่น้องเพิ่นล็อกไว้อันนี้คือเลขล็อกเพิ่นว่านะคะ
อืม
พี่น้องลองพิจารณานะคะเด้อค่ะ เพราะว่าเอาให้เบิ่งเต็ม แล้วก็เอาให้เบิ่งเลขที่ชอบ แล้วก็ให้เบิ่งเลขที่ล็อก
พิจารณาเนาะครับเนาะ
เขาเจ้าถือได้ไข่เนาะงวดสิมาเนาะ
ครับ
อืม
กะ
ก็อยากให้มีผู้โชคดีนะครับ
แม่น
ให้พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมคอมเมนต์แคปหน้าจอมาหน่อยหลายจังใดก็ให้คอมเมนต์มาเบิ่งบางเที่ยบางเทื่ออันพี่น้องก็อาจจะบอกว่าโอ้เลขคือหลายแท้มันมาเป็นสุดเด้พี่น้องเขาเฮ็ดให้เป็นสุด <laughs> เนาะแม่เนาะ
แม่น
เขาเฮ็ดให้เฮาเป็นสุดเฮาบ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดก็เลยเอาเบิ่งให้เบิดพี่น้องเอ้ยขึ้นอยู่กับโชคกับดวงวาสนาของไผของมันละเด้อบาดนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ถ้าเกิดว่าแม่ดอนฝันนี่ลูกสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะคะเนาะแม่เนาะ
นี่หั้งบ่ได้ฝันน่ะซื้อไปตามอันนี้
บ่ทันได้ฝันเนาะ ค่ะ
ซื้อไปตามเลข
เอาพี่น้องคะสำหรับ
ตามตำราได้บ่ครับ
ตามตำรา
คลิปนี้ขอบคุณแม่ดอนหลายๆนะคะ
จ้ะ
แม่ดอนจังไดลูกสิขอโตซะก่อนนะคะเนาะขอบคุณแม่ดอนมากค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ จ้ะสวัสดีจ้ะ
นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
จ้ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง